วันนี้แต่งตัวแบบเป็นไงธีมทะลงทะเลขนาดนี้นี่คือเรามาทำอะไรกันเนี่ย
จะไปทะเล
การไง
ใช่เราไปทะเล
แต่เราไม่ได้ไปแบบ ไม่ได้ไปที่จริงอะ
แล้วไปไหนไหน
เราจะไปใน MV ชอบอยู่รู้ยังของพิกซี
โอ่้ได้ข่าวว่า MV เพิ่งปล่อยแล้ววันนี้เลยวันที่สิบเก้าเนาะเราก็จะมาดูกันเลยเพราะว่าเราอ่ะอยาก
สิบเก้าเดือนอะไรอ่ะ
เดือนนี้แหละ
เรื่องนี้แหละเรื่องนี้แหละ
แต่ว่าเรายังไม่ได้ดูเลยใช่ไหมไม่มีใครไม่
อืม
ใช่ใช่ยังไม่ได้ดูเลย
ไม่มีใครได้ดูเลยใช่ไหมก็คือตอนนี้จะมานั่งดูพร้อมกันเลยแล้วก็มาดูว่ามันจะเป็นไปอย่างที่เราคิดไว้ไหมเออมันจะม่วนขนาดไหน
มันจะม่วนไหมมันจะม่วนแบบ รอสนุกเลย
อะไรไหมไม่เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาเนี่ย
เสียเวลา
อ๋อโอเค
สวย
นั่นเป็นไงล่ะ ไปดูกันเลยนะ
โอเค
พร้อม
คาดหวังกันเนี่ยอันนี้นี่แบบถ่าย location ทะเลแน่เลยใช่ไหม
อืม
อ๋อเปิดมาเป็นแบบรถเหมือนรถเหมือนรถจี๊ปปะ
อ่า
คล้ายๆเนาะคล้ายๆสวยอ่ะ
จะเขินแล้วอ้าวอีโก
สวยมาก
บ้า น่ารักจัง
น่ารักจริงน่ารักจริงว่ะ
บ้าไปแล้วคือไม่มีอะไรจะพูดเลยเพราะว่าเพราะว่าทุกคนสวยมากอันนี้พูดจริง
โอ้นั่งบนรถเอาว่ะ
เออตัวแม่ตัวแม่ป้าตัวแม่ก็ต้องนั่งบนรถไปเลยเออเอ้ยเขามีขับรถด้วยว่ะเขามีขับรถด้วยนะเนี่ย
เอาว่ะ ติดหูอยู่นะ เอาจริงอ่ะ
ติดหู เดี๋ยวนี้ต้องต้องรอแบบ
ถ้าจีบอะถ้าจีบอะ
ต้องรอซ้อมซ้อมซ้อมเต้นแล้วปะมีท่าเต้นแน่นอน
แน่
สวยมากตอนหันมาเนี่ย
ๆโอ้โห เอาไว้ตัวแม่แรปว่ะ
ตึงจริงแต่งค่ะแต่งแต่งเลย
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อ สวยมาเบลก็สวยมาก
สวยสุด
สวยทุกคน
แล้วถ่ายดีมากเลยนะ แบบแสงอะไรแบบ
จริงอุ้ยสวยมากเมื่อกี้อะ
โอ้ยนี่ไงคะเต้น ฉัน
เอาเลย
ฉัน
บอกรู้ไหม ได้ไหมจีบก่อนเลยได้ไหม
เขินอ่ะเขินอ่ะ
เขินเป็น MV ที่แบบ
อารมณ์เหมือนโดนจีบ
อารมณ์แบบ เออ
ใช่เหรอวะ
เอ้า
ใช่เหรอวะ
เขาออกเพลงแบบแนวจีบโอ้โหตาย
เอ้ย
คือมองจ้องขนาดนี้ คือชอบธีมธีมมากแบบว่า สีเสื้อของแต่ละคนอะ
ใช่
สวย
คือน้องเขาไม่ได้กินข้าวกันใช่ไหมเขากินแต่ยำใช่ไหมเขาถึงผอมขนาดนี้
เขากินแต่ยำไงเขาเลยสวยขนาดนี้
เออ ไม่เหมือนพวกเราอ่ะ
เอ้า
เอา
เชื่อเชื่อนะ
น่ารักอ่ะ ดีอ่ะ
เลือกเลือก location ดีด้วยแบบว่าไปถ่ายที่แบบริมทะเลอย่างเงี้ยก็คือ มันเข้าเข้าธีมแบบว่าสดใส สดใสกับเพลงอะเนาะสวย
สุดยอด
ดีมาก ดีดีแบบ
ดีไปหมด
ดีแบบดีเลย ไม่ต้องพูดแล้วพอปิดคลิปจบ
ไม่พูดไม่พูดอะไรสักหน่อยเหรอเอาจริง
พูดพูด เอาเป็นว่า
อ่ะ
เอาเป็นว่าคือเป็นไงดูดูจบแล้วรู้สึกไงแต่ละคนรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่ามันมันใหม่สำหรับพิกซี่ เพราะว่า
อืม
ซิงเกิลเพลงก่อนๆมันก็จะแบบว่า
อืม
มีความเชิดมีความเลิศในแบบของแบบตัวแม่อะ
อ่า ตัวแม่อยู่แล้ว
แต่ พอถึง MV นี้คือแบบ มาละขอลองจีบบ้างสักทีเออ
เออ
ได้จีบบ้างแหละ
และและคือแบบว่าเราอะเคยแบบพูดคุยกันว่าเราอะอยากเห็น PiXXiE อะทำเพลงแนวแบบจีบจีบแบบจีบอะจีบตะโกนอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้ยฉันจีบเธออยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้ก็คือแบบเฮ้ยได้ยินแล้วแบบว่าจาก PiXXiE เออแล้วก็แบบเหมือนกับว่าตอนที่เขาเอาเอ่อชื่อเพลงใช่ไหม
เออ เอาชื่อเพลงมาแบบ
เออมา
มายำเหมือนเหมือนเอามาใส่ในเพลงอะมายำ
มายำมายำยำ
อยู่ยำ
ให้เข้าให้เข้ากับน้องไง
อ๋อ
แบบเหมือนเหมือนเอาชื่อเพลงก่อนๆมาใส่เข้าไปแบบ
อ๋อเออยำ
เออ
เออ มันก็ดูแบบมีกิมมิคของมันอะ
อืม แล้วคือมันมันเข้ากันด้วยนะ คือมันไม่ได้รู้สึกว่ามันขาดอะหรือว่าแบบว่ามันแบบแปลกๆหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือแบบรู้สึกว่า เออใช่แบบเยี่ยมแบบว่า smooth smooth อยู่
perfect ดีมาก
แล้วก็เพลงก็ยังโอเคมีท่อนแรปเนาะของพิมมา แต่ว่าก็เป็นจังหวะแรปที่แบบคิดว่าก็พอดีนะ เข้าเข้ากับเพลงเออ
ดี น่ารักกำลัง
กำลังแบบพอแบบว่าร้องตามได้
รอเต้นเลยนะ เดี๋ยวเต้นให้ดูเลย พูดจริง
เต้นคนเดียว
เอ้า
ขอขอขอ
อ๋อโอเคโอเคได้ได้
ขอขอท่อนหนึ่งได้ไหม
เออต้อง
ผมว่ามันทำได้แล้วตอนนี้
เขินอยู่เขินอยู่
แต่ตอนนี้เขินอยู่เขินจริง
เขินจริง
เขินจริงเพราะว่าแบบทุกคนสวยมากคือเขินรู้สึกเหมือนโดนจีบแบบเหมือนในเพลงเลย
ใช่
จริง
จริงเหรอทำไมผมไม่รู้สึกเลยว่าผมโดนจีบ
แล้วก็คิดว่า
แล้วเราเรารู้สึกอะไร
เอา เออ
เขินเขิน
เออ
เขินอยู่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 ไงใช่ไหม
อย่างนี้ดีกว่า อยากรู้ว่า
อืม
แต่ละคนชอบฉากไหนของ MV
ผมขอเริ่มก่อนเลยได้ไหม
เอาได้เลย
ผมชอบฉากประมาณที่เอ่อพิมมานั่งอยู่บนเขาเรียกอะไรบนแหลกบนไม่จะเรียกว่าบนหลังคาก็ไม่ใช่เนาะบนบนหลังคารถละกันอะคือมันแบบมันโคตรเท่อะคือมันต้องตัวแม่เท่านั้น
คุณลำเอียงหรือเปล่า คุณชอบพิมมาไง
คือ
คุณลำเอียงอ่ะ
ไม่ใช่อย่าพูดอย่างนั้นใช่แหละทุกคนแล้วยอมรับเลยแต่ว่าไม่ไม่สิแล้วก็พูดถึงว่าชอบฉากไหนไงก็แบบว่าชอบฉากนี้แบบว่าที่เขานั่งเงี้ยมันแบบมันเท่มันแล้วมันแบบมันสวยมันส่งอ่ะแบบกับ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ฉากที่แบบว่าตัวเขาแบบว่า costume แล้วก็แบบฉากเป็นท้องฟ้าอะไรเงี้ยคือมันสวยมากมันแบบเออมันสวยเลิศ
อืม ลุงชอบฉากไหน
ส่งมาเบรกเลยนะตัดทิ้งกูคิดไม่ออก
เข้มชอบฉากนี้ที่แบบว่า
เออฉากนี้ก็ชอบ
ขึ้นมาสามคนแล้วแบบเป็นท่าเต้นอ่ะ
เออจริงๆฉากนี้ก็ชอบ
เป็นแบบท่าเต้นครั้งแรกแล้วขึ้นมาสามคนแล้วแบบมันดูแบบท่าเต้นมันน่ารักอ่ะ
เออเออ เออเอออันนี้จริงๆฉากนี้ก็ชอบนะ
ใช่มันน่ารัก
อืมแล้วก็ใส่เป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะ
เออมันมีแบบ
เหมือนมีภาพแบบเป็นวาดอะไรเงี้ยเป็นสัญลักษณ์แบบตลาด
อืม เรียกว่าอะไรภาพภาพเหมือนเหมือนกิฟต์ป่ะแบบเวลาแบบใส่ใน
อ่าใช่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 
น้ำที่ผมกินอยู่ตอนนี้มันหวานมากเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้กินแล้วมันอยู่ดีมันก็หวานฉากที่อยู่สามคนเนี่ยชอบหมดเลย
อืมฉากฉากตอนที่ขับรถใช่ไหม
เนี่ยดูดิ ใช่มันดูเป็นพี่น้องกันอ่ะ
อืม
อืมอืมดูแบบว่าเหมือนเขาแบบ
ผมชอบ ใช่
กำลังแบบว่าเออออกมาเที่ยวกันอะ vacation
สวยอ่ะ
อืม
สวยจริงน้องสวยทุกคนน่ารักด้วย
เห็นไหมทั้งคลิปว่าไปนับเลยว่าเราอะพูดเขาว่าสวยไปแล้วกี่ครั้งเพราะว่าก็คือสวยจริง
เนี่ยสวยน่ารัก นี่ดูดิโอ้โห
แล้วก็พูดพูดถึง
น่ารัก
costume นะคอส costume เพลงนี้ก็คือแน่นอนว่ามัน summer ซัมใจอยู่แล้วคือ
ซ้ำใจคืออะไร
อืมคำสร้อยอ่ะ
มันเป็นคำสร้อยไง โอ้โห
โอ้
summer ซำใจอ่ะ
ลุงลุง summer ซัมใจไงเออ
ผมจะกระจี้
คือแบบว่าชุดอะก็คือ
อืมน่ารัก
สวยมาก
อืมชุดสวย
คือชอบชอบหมดเลยแบบว่าคือก็คือเหมือนจริงๆเหมือนสไตล์ก็คือเหมือนกันแหละเนาะแต่ว่าจะต่างกันที่สีใช่ไหมแล้วแบบว่าเอาจริงๆไม่ว่าใครใส่สีอะไรก็คือเข้าหมดนะคือสวยหมดเลย
แบบ
แล้วมันแล้วมันสีสันแบบสดใสอ่ะมันทำให้ MV แบบมันดูแบบมันมันมันสดใสแบบน่าดูอะไรเงี้ย
มันแจกความสดใสให้ด้วยในตัว
เออใช่ใช่เหมือนแบบว่าดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออมันได้แบบว่าเออ feel feel good อะแบบว่า vibe ดีเหมือนแบบได้ได้พลังบวกอะไรเงี้ยดูแล้วรู้สึกแบบเออมันสดชื่นเนาะอะไรอย่างงี้ยังไง
น่ารัก
อุ้ย น่ารักไม่ใช่เลยหรอก เปิดมาเจอแล้วมันน่ารัก
น่ารักมาก
คุ้มค่ากับการรอคอย
เออคุ้มค่าการรอคอยแล้วก็เพลงติดหูมากเอาจริงก็คือแบบ ฟังจริง ๆ เราฟังกันรอบเดียวอะเรารู้สึกว่าท่อนฮุกเนี่ยเราพอร้องตามได้แล้วนะแบบอืมแต่ว่า
อืม เตรียมเตรียม mass เลย เตรียม mass
จริง
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เลยนะ เตรียม mass เลย
ๆ จริง
ต้องแมสแน่นอน
ปุ้ง
ๆจริงๆเอ้ยยังไม่ได้พูดบ๊ายบาย
อ่ะมีคนแย่งพูด
อ่าว่ามา
ไม่ไม่จริง ๆ ผมอะบอกเลย MV นี้มันมีทำให้ผมหงุดหงิดอยู่เรื่องเดียวเลย
อ้าว ยังไง
หงุดหงิดตัวเองอะ
ทำไมอ่ะ
ที่ทำไมเพิ่งมารู้จักเพิ่งเพิ่งมารู้จัก
ทำไมอ่ะ
อื้อหื
พิกซี่
โอ้โห
อ
เออ
มันหงุดหงิดจริง ๆนะ
เออทำไมอ่ะ
เออ
ยิ่งดูยิ่งแบบรู้สึกเสียเวลาไปหลายปีอะ
เออ แล้วทำไมเพิ่งรู้จัก
ใช่
เนาะ
หลังจากที่ดูจบแล้วกันในฐานะที่เราพวกเราเนี่ยเป็นพิกเซลเนอะเราก็อยากจะฝากน้องๆวงพิกซี่นะให้กับเอ่อทุกๆคนอยากให้แบบว่าเอ็นดูน้องๆแบบว่าเพราะเพลงอ่ะที่ออกมาคือแบบว่าเพลงดีมากแบบ แล้วน้องๆก็คือน่ารักกันทุกคน
แล้วจริง ๆ มันไม่ได้ดีแค่เพลงนี้ด้วยนะ จริงๆ กลับไปฟังแบบ
ใช่แบบว่าเพลงอื่น
เพลงอื่น ๆอีกก็ดีหมดทุกเพลงเลย
ๆอีกก่อนหน้านี้ใช่ที่เขาแบบปล่อยอัลบั้มเต็มมาแล้ว และอันนี้เป็นเป็นเรียกว่าเป็น
ใช่
special single เนาะที่เขาปล่อยออกมา
ใช่
ก็แบบว่าถือว่าต้อนรับ summer แบบว่าเข้าสุด ๆ เลย
เปิดมาน้องๆ น่ารักทุกคน
รู้เรื่องจริง
น่ารักทุกคนจริง ๆ แล้วก็
น่ารักในที่นี้คือแบบว่าเขาน่ารักทางนิสัยแล้วก็
ศักยภาพเขาก็แบบว่าเก่ง
ๆศักยภาพ
ใช
เก่งทุกคน
ดี่ดีมาก
ใช่
อยากฝากน้องๆไว้ให้แบบ
อ้อมอกอ้อมใจทุกคน
จริง ๆ น้องไม่ควรจะอยู่แค่นี้
สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพลง
mass แบบ
mass แบบปัง
สิบล้านยี่สิบล้านร้อยล้านไปเลย
แบบ เออ แบบเกินต้านแบบสุดๆ ชอบอยู่รู้ยัง ไปฟังกันนะคะ
บ๊ายบายครับ
ก็มันชอบอยู่ชอบอยู่จะรู้ยังเขินอยู่เขินอยู่